คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกันเช่นเดิมครับกับฮานอย KTV Channel ครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยครับ หายเงียบเป็นหนึ่งวันนะครับ ปกติเวลาหลุดหนึ่งวัน อาจารย์ก็จะเงียบเป็นหนึ่งวัน <laughs> เออ มันจะไม่แสดงว่าเอางี้กะสังเกตว่าถ้าหลุดปุ๊บค่อยๆก็เงียบไปหนึ่งวันพอเคล็ดลับอย่างนี้นะ มาเลย แต่ที่เงียบไปนี่ก็คือจริง ๆ แล้วคืออาจารย์เดินทางมีภารกิจที่กรุงเทพนะครับ เข้ากรุงเทพตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพแล้วแหละนะครับ มากรุงเทพ ครึ่งเดือน ก็ไปดูบ้านสวนต่างจังหวัดอีกครึ่งเดือนนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับ ก็ใช้ชีวิตดีนะครับ เอาละครับกลับเข้าเรื่องของเรา เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นยังไงรู้ไหมครับ เมื่อวานนี้เข้ามาครับ วิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะเออแต่ถ้าเกิดสามฮานอยเนี่ยวันนี้พอดีเตรียมไอ้เครื่องมือเทคโนโลยีไม่ทันต้องเอาไป ปรับปรุงนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ย้อนชมดูเมื่อวานนี้นะครับว่า วี ไอ พี ก็เข้านะเข้ามาสองฮานอยจากสามฮานอย พิเศษนี่ไม่เข้า มาเข้าฮานอยธรรมดาทั้งบนและล่าง แล้วก็มา วี ไอ พี ก็เข้า นะครับ เข้าสองฮานอยจากสามฮานอยเมื่อวานนี้นะ ก็ดีเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่หลุดเลย หลุดยาวแต่ก็อีกถ้าย้อนไปอาทิตย์นี้นะ มันเข้ามาดีนะ เข้ามาสามวันติดนะ เออ แล้วก็หลุดไปวันหนึ่ง หลุดไปวันหนึ่งแล้วเมื่อวานเข้ามาอีก เห็นไหมสังเกตว่าถ้าตามอย่างนี้มันตามง่าย มันตามง่าย คือ ช่วงนี้สองเดือนนี้บอกเรียนตามตรงเลยว่าตามง่าย นะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วแต่นะ แต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่าตามง่าย รู้สึกว่าใช้ได้เดินดีอยู่ เพราะว่าแต่ก่อนถ้าเกิดมันหลุดมันหลุดเลยนะ หลุดวันเว้นวันวันเว้นวันหลุดสองงวด เข้ามางวดหนึ่งหลุดสองงวดสามงวดอย่างเงี้ย เข้ามางวดหนึ่งไอ้ตามยาก เอ๊ะเวลาเราจะตามเนี่ย มันหลุดอะใช่ไหม แล้วก็เข้ามาวันเดียวก็หลุดอีกเงี้ย แย่หลุดสองวันหลุดสามวันนี้ไม่ไหว ตามยากอย่างนั้นอ่ะนะ ตามยากคนก็รู้สึกเลยแหละคนทำมันก็รู้ แต่คือตามง่ายคือยังไง เข้ามาติดต่อกันบ้างสิ เออสองงวดติดบ้างสิสามงวดติดบ้างสิ ที่ที่ทำหกงวดเจ็ดงวดติดเนี่ยโอ้สุดยอดละดังนั้น perfect ละนะอันนี้ไม่ได้อันนี้ประชาสัมพันธ์จริงๆเลยนะมันตามง่ายอย่างนั้น หลุดทั้งงวดหนึ่ง งวดหน้าเข้ามา เออ อย่างนี้ดิตามง่าย ถูกไหมเออหรือว่ารอจังหวะดูก่อนว่าเออให้มันมีติดกันบ้างเข้ามานี่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าหลุดงวดหนึ่งเอ๊ะเราไม่แน่ใจ พอเข้ามางวดหนึ่งเอองวดหน้าเราตามไหม งวดตามเออ เข้ามาสองงวดติดสามงวดติดเอองวดสี่หลุดไม่เป็นไร งวดสี่หลุดเราก็ไม่เป็นไรหยุดก่อนงวดห้าไม่งวดห้าดูซิเข้ามาไหม อ่าหลุดก็ไม่เป็นไรเพราะยังไม่เข้างวดหกรอดูหลุดก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เข้างวดเจ็ดหลุดหรือเข้าก็โอเค แต่ถ้าเข้าขอให้เข้าติดกันบ้างเพราะว่ามันจะตามง่าย ว่ามันจะมีจังหวะรอจังหวะและโอกาสไอ้นี่ก็เป็นเคล็ดลับในช่วงนี้นะในช่วงนี้บางช่วงก็ บางช่วงมันก็เป็นช่วงเหมือนกันแต่ในช่วงสองเดือนนี่เป็นช่วงๆนี้ก็ดีไม่ใช่สลับไปสลับมางงตามไม่ทันจับจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะเวลาตามตามเนี่ยเน้นเน้น สังเกตสังเกตอาจารย์อาจารย์หนึ่งเนี่ยแต่ละสังเกตเราก็ต้องรู้จักรู้จักว่าอาจารย์แต่ละคนจะมี เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่แตกต่างกัน พูดอย่างนั้นไอ้นี่พูดนอกเรื่องนิดนึงนะไอ้ที่ทำความเข้าใจว่าเออสมมติว่าเพื่อนสมาชิกก็เป็น อ่าก็พูดเป็นห่วงนะแนวทางก็คือว่าเราจะเป็นยังไงแนวทางอาจารย์วางยังไงแล้วก็ ถ้าเกิดนำไปใช้ได้ถูกโฉลกนะ ถูกต้อง กับที่อาจารย์มีเจตนารมณ์มันก็น่าจะโอเคนะครับน่าจะใช้งานได้ดีขึ้นนะเอางี้ไอ้นี่นอกเรื่องนิดนึง เพราะว่า ก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าปกติถ้าเกิดหลุดอาจารย์หลุดอาจารย์ก็จะได้ได้ได้บอกไงจะได้รู้กันไงว่าเออลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะ เออช่วงนี้เป็นอย่างนี้แนวทางอาจารย์ที่วางมันมีสถิติเป็นยังไงเมื่อวานนี้มีสมาชิกคนหนึ่งขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะเขาเขียนไว้เลยนะเจ็ดสิบงวดเลยนะแปดสิบงวดเลยนะ วันนี้มีสามฮานอยนะพิเศษธรรมดา วี พี เข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดอะไรเงี้ยมันเป็นสถิติเวลาเราเช็คเราก็ติ๊ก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 เงี้ยให้หลุดมาสองวันเนี่ยวันที่สามมาวันที่สี่มาวันที่ห้าหลุดอะไรเงี้ยเวลาเราจะเน้นมันเน้นได้ต่างกันหรือว่าเวลาเราจะตามเวลาเราจะจังหวะเราผ่อนจังหวะเราเน้นเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้รับรองใช้ได้ นะมีผ่อนมีหนักมีจังหวะและโอกาสทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจะไปดันทุลังเอาแต่แบบยังไงแบบมันก็ไม่ไหวนะครับโอเคครับเพราะว่ามันเป็นความน่าจะเป็นนะ เอาเรามาดูเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ออกเก้าสองหนึ่งแปดหนึ่งถูกไหม วันที่สี่แผ่นนี้นี่อาจารย์เขียนไว้จริงๆมันมีอยู่ในในไลน์กรุ๊ปนะในไลน์กรุ๊ปหรือว่าในคลิปหนึ่งคลิปแผ่นสีเขียวนะเหมือนกันเหมือนกัน แต่นี่อาจารย์เขียนลายมือแล้วอาจารย์ถ่ายรูปไว้วางไว้ที่ในไลน์ ไอ ดี กรุ๊ปนะครับเข้ามาได้ฟรี นะมีเปิดห้องสองแล้วนะ KTV Channel มีเปิดห้องสองมีสมาชิกได้ก็ห้องแรกเต็มแล้วสี่ร้อยห้าสิบคนห้องสองได้อยู่ร้อยกว่าคนก็โอเคครับ อ่าเราวางไว้ที่เลขสองกับเลขสี่ นะเลขสองเลขสี่ เลขสองเข้ามาเลขวิ่งเข้า ถ้าเข้าตำแหน่งสิบตำแหน่งหน่วยเนี่ยโอเคเลย ก็ดูดูเป็นอย่างนั้นนะเลขสองเข้าเลขวิ่ง แต่ล่างนี่เข้าสวยงามใช้ได้ เลขวิ่งเลขแปด ออกแปดหนึ่ง ชุดนี้ นี่แปดหนึ่ง แปด แปดหนึ่งโอเคก็ก็เป็นตัวหลัก เป็นตัวแรกนี่โอเคหน่อยตัวล่างก็เป็นว่าเข้ามาใช้ได้นะครับ ไอ้นี่คือเมื่อวานนี้วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้พอดี ติดตั้งคอมพิวเตอร์แล้วโปรแกรมมันรู้สึกว่ามันแฮงก์นะ ต้องอาจารย์ต้องเอาไป สแกนไวรัสนิดนึง นะ ก็เลยทำให้ช่วงเช้าไม่ทัน เนี่ยลงกว่าจะลงคลิปได้ก็เกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายคงจะเอาไปให้ช่างเขาจัดการโน้ตบุ๊กนะครับเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้ดู หน้าจอคอมพิวเตอร์แต่ตรงนี้อาจารย์ run มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ run มาจากไอ้ตอนกลางคืนพอดีเมื่อเช้าวันเพิ่งแห้ง นะครับได้มาเนี่ยแหละครับฮานอยธรรมดา ตัวเลขมันได้เป็น สี่ สอง ห้า แปด สาม หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า แปด สาม หก ศูนย์ ที่มันสัมพันธ์กับตัวเลขโชคประจำวันที่ถอดจากแผ่นเขียว เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่ไม่สลับตัวเลขกันนะเอาแบบนี้เลยนะครับเพราะไม่ไม่มีข้อมูลมากมาย เอาเลขสองเลขสี่ นะ เน้นเลขสองเลขสี่ วิ่งสองวิ่งสี่เน้นสี่สอง สี่สาม สองห้า สองหก ห้าแปด สามตัวขอเป็นเน้นสี่สองห้า สี่สองแปด สี่สองสาม สองห้าแปด สองห้าสามแล้วก็ห้าแปดสามครับ วันที่ห้านะครับพฤศจิกายน เดี๋ยวไปดูสองตัวล่าง อ่ะสองตัวล่างเพราะเมื่อกี้เราทิ้งภาพนิ่งไว้ที่สามตัวบนนานพอสมควร สองตัวล่างนี้สังเกตเลขสองมันจะชนกันนะเลขสองนี้ลองหนักๆเลยนะครับแปด สอง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม ไปวิ่งที่แปด แปด สอง สองนะครับ แปด สอง แปด เจ็ด สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ ห้าโอเคนะครับเดี๋ยวทิ้งภาพนิ่งไว้ตรงนี้ ถ้ายังไงจะมีคลิปแผ่นเขียวอีกแผ่นหนึ่งนะแผ่นเขียวนี่จะมีครบทั้งสามฮานอย เป็นอีกคลิปหนึ่งวันหนึ่งจะออกสองคลิปนะครับช่วงนี้ พอดีช่วงนี้มัน รู้สึกว่า ดี ที วี อีกช่องหนึ่งนะครับจะเป็นรัฐบาลไทยเข้าดีครับเข้าสามตัวบนตรงสองงวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเน้นหน่อยงวดนี้จะลองเน้นเน้นไอ้รัฐบาลไทยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะลองดูจะเป็นยังไงแต่ฮานอยนี้ก็โอ้สนุกครับช่วงนี้สนุกสองเดือนวันนี้สองสามเดือนวันนี้เนี่ย พูดบ่อยนะ <laughs> แสดงถ้าพูดบ่อยแสดงว่าก็ยังคงเดินดีอยู่ถูกไหมถ้าเกิดไม่พูดถึงเลยแสดงว่าเออแสดงว่าเริ่มหลุดแล้ว แสดงเริ่มหลุดถ้าถ้าพูดบ่อยเท้าความบ่อยๆประชาสัมพันธ์บ่อยๆนี่ ใช้ได้เลยนะเอออาจารย์ใช้ไม่ได้คุยนะเขาว่าบางคนเขาคุยจังเลยนะไม่ไม่ได้คุยก็คือ มันก็พูดตามเนื้อผ้านะถ้าไม่มีข้อมูลจะไปเอาอะไรไปคุยนะก็เงียบสินะเมื่อวานนี้ก็ยังเงียบเลยขนาดหลุดวันเดียวก็เงียบเงียบพอเงียบปุ๊บเข้ามาเลย เออก็เป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นนะเออต้องเป็นจังหวะโอเคนะครับก็ฝากไว้นิดนึงของอ่า ดี ที วี ก็ใช้ได้นะรัฐบาลไทย เพราะว่ารัฐบาลหวยเอ่อสลากกินแบ่งนะหวยไทยเนี่ยมันเข้าเข้ายาก แล้วเข้าเราโอกาสเข้ามัน เดือนหนึ่งสองงวดใช่ไหม มันก็รอนาน นี่เข้ามาสองงวดก็ดีใจเลยแหละนะสองสองสามตัวบนตรงกำลังจะไปเน้นทำเสร็จแล้วแหละไอ้สามตัวบนเนี่ยเดี๋ยวจะไปสรุปคลิปหนึ่งวันนี้ต้องช่วงบ่ายแล้วก็พรุ่งนี้คงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สองตัวล่างก็จะคงเป็นชุดใหม่นะลองติดตามชมดูครับนะอยากทำสามงวดติดได้เหมือนกัน โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย